สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ ห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ เป็นแสงแรกของวันนะครับ เช้าวันนี้บรรยากาศดีๆนะครับ ขอให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุขไร้กังวล หวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกอย่างนะครับ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกๆวันทุกๆเวลา การงานที่ทำขอให้ประสบความสำเร็จทุกด้านนะครับ ต่างภาระต่างหน้าที่ต่างการงาน ขอให้ทุกคนทำงานด้วยใจรัก ก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่และการงานที่ทำอยู่นะครับ ถ้าเราทำงานด้วยใจรัก เราจะไม่เครียดและจะไม่เปรียบเทียบการงานของเรากับคนอื่น ถ้าเราเปรียบเทียบหน้าที่การงานที่เรารับผิดชอบอยู่กับคนอื่นที่มีหน้าที่การงานดีกว่าของเราก็จะทำให้เรารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ การงานที่เราทำก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เป็นไปได้ว่าบางครั้งเราอาจจะมัวแต่มองหน้าที่การงานดีๆของคนอื่น และเอาการงานของคนอื่นมาเปรียบเทียบกับงานของเรามากเกินไปทำให้เกิดความอิจฉาขึ้นมา เพราะเขาได้ทำงานดีๆ แต่งานของเราไม่ดี ถ้าเกิดการเปรียบเทียบก็จะทำให้ไร้ความสุขนะครับ ขอให้ทุกคนทำในหน้าที่การงานของตัวเองด้วยใจรักไม่เปรียบเทียบการงานที่ตนเองรับผิดชอบกับผู้อื่นก็จะมีความสุขไร้ความเครียดนะครับ ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นและงานที่ตัวเองทำก็จะมีความสุข เพราะว่าความรู้ของเราแต่ละคนก็ต่างกัน และประสบการณ์ที่ทำงานก็ต่างกัน ขอให้อย่าเปรียบเทียบงานของเรากับคนอื่นนะครับ ทุกงานทุกหน้าที่ทุกภาระที่ทำอยู่ ถ้าไม่เปรียบเทียบเราก็สบายใจ ถ้ามีการเปรียบเทียบในใจ ถ้ามัวแต่มองในหน้าที่การงานของคนอื่นดีกว่าของเรา ก็ทำให้งานที่ทำอยู่นั้นไม่ประสบความสำเร็จ เราต้องยอมรับว่ามนุษย์ทุกคนที่เกิดมา จะแตกต่างกันหลายด้านหลายอย่างนะครับ ในด้านสติปัญญาความสามารถก็แตกต่างกันอยู่แล้ว จะไม่เหมือนกันทั้งหมด เพราะการไม่เหมือนกันนี้เองก็ทำให้บางคนก็มักจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ก็เกิดการอิจฉา มัวแต่อิจฉาไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองตามความสามารถของตัวเอง ทำให้ชีวิตประจำวันของคนเหล่านั้นไร้ความสุขไร้ความชื่นชมยินดี พวกเขาก็จะโทษเวรโทษกรรม โทษโชคชะตา บางทีร้ายแรงกว่านั้นเสียอีก บางคนถึงขนาดโทษพ่อ โทษแม่ โทษตระกูลของตัวเองว่าไร้ความสามารถยากจน ไม่มีทุนการศึกษาให้เรียนหนังสือสูงๆ ทำให้เขาไม่มีงานดีๆทำ ทำแต่งานที่ต่ำต้อย ไม่มีเงินเดือนสูงๆเหมือนอย่างคนอื่นเขา ถามว่าพ่อแม่ไม่อยากรวย ไม่อยากจะมีความสามารถเหมือนอย่างคนอื่นหรือ จริงๆแล้ว พ่อแม่ทุกคนดิ้นรนเพื่อจะหาเงินส่งเสียลูกของตัวเองได้เรียนดีๆ พ่อแม่ทำสุดความสามารถของเขาอยู่แล้ว ผู้เป็นลูกควรจะเข้าใจพ่อแม่ อย่าโทษเวรโทษกรรม อย่าโทษพ่อแม่ตัวเองนะครับ แต่ตัวเองต้องดิ้นรนต่อไป จงทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสุดความสามารถ ก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ